สวัสดีค่ะมาเจอกับช่องพี่แสงแสงนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอน้ำว่านหางจระเข้ใส่อัญชันใบเตยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันนะคะว่าทำยังไง น้ำอัญชันของพี่แสงนะคะ น้ำว่านหางจระเข้ใส่อัญชันใบเตยค่ะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะคลิปนี้ก็จะมีสาระน่ารู้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะเราก่อนอื่นเราก็จะมารู้สรรพคุณก่อนนะคะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้บำรุงผิวพรรณช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ลดริ้วรอย มีฤทธิ์สมานแผล ลดการอักเสบ แก้แผลไฟไหม้ น้ำร้อนรั่ว ช่วยในการขับถ่ายเนื้อวุ้น มีใยอาหารสูง เสริมภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการกรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แต่ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม มาดูสรรพคุณของดอกอัญชันกันนะคะ มีสารเอนโทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ บำรุงสายตา แก้ตาล้า ตาฝ้าฟาง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงเส้นผม รากผมแข็งแรง ลดผมร่วง มาดูสรรพคุณของใบเตยกันนะคะ กลิ่นหอมช่วยคลายเครียดทำให้ลดกลิ่นหอมช่วยคลายเครียดทำให้รู้สึกผ่อนคลาย บำรุงหัวใจทำให้หัวใจเต้นเป็นปกติ ขับปัสสาวะช่วยลดความดันโลหิต บรรเทาอาการอ่อนเพลีย เมื่อผสมกันว่านหางจระเข้กับอัญชันและใบเตย ได้เครื่องดื่มเย็นสดชื่นบำรุงสุขภาพ ต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยชะลอวัย ลดความเสื่อมของร่างกาย บำรุงสายตาผิวพรรณและระบบขับถ่าย ลดความเครียดทำให้นอนหลับสบายขึ้น ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและความดันโลหิต เสริมภูมิคุ้มกันและช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า ข้อควรระวังนะคะ ว่านหางจระเข้ถ้าล้างยางเหลืองออกไม่หมดอาจทำให้ท้องเสียนะคะ ผู้ป่วยไตควรระวัง เพราะว่านหางจระเข้มีโพแทสเซียมสูงนะคะ ควรดื่มในปริมาณพอเหมาะ ไม่เกินหนึ่งแก้วต่อวัน เพื่อหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงนะคะ ก็ได้ฟังสรรพคุณของว่านหางจระเข้แล้วนะคะ กับดอกอัญชันใบเตย เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูวิธีทำกันค่ะ พี่แสงก็จะนำว่านหางจระเข้มาปอกให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำหลายๆน้ำ และนำมาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าจนหมดนะคะ ที่เราได้ปอกไว้ แล้วก็จะนำไปล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เมือกหมดนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับว่านหางจระเข้เราจะล้างให้เมือกออกทั้งหมดเลยนะคะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นลูกเต๋านะคะ ใสสะอาดเลยค่ะ ว่านหางจระเข้ของเรา อันนี้ก็จะมีใบเตยกับอัญชันสดนะคะ เราจะต้มน้ำเอาไว้และนำว่านหางจระเข้ของเราที่หั่นเป็นลูกเต๋าที่ล้างน้ำสะอาดทั้งหมดแล้ว นำมาลวกน้ำทิ้งอีกรอบค่ะ เราก็จะมาต้มน้ำอัญชันกับใบเตยก่อนเลยนะคะ พออัญชันของเราออกสีแล้วเราก็จะตักออกนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายสีสีขาวก็ได้นะ ไม่ไม่เป็นไรใส่สีขาวก็ได้ แล้วเราก็นำ วุ้น หางจระเข้ของเราใส่ไปเลยค่ะ เราก็จะต้มสักพักนะคะ ให้ได้ที่เราก็ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะ ได้น้ำ วุ้น หางจระเข้ผสมอัญชันใบเตยนะคะ ได้รับประทานน้ำสมุนไพรกันแล้วค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากไม่ยากเลยนะคะทุกท่านสามารถนำไปทำดื่มได้นะคะ
นะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่านหางจระเข้เย็นชื่นใจ ผสมอัญชันสีสดใส หอมใบเตยคลายทุกข์กายใจ รวมเป็นน้ำทิพย์บำรุงกายา ฝากบทกลอนตอนท้ายนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้เป็นสีม่วงนะคะ บีบมะนาวไปสักหน่อยค่ะ อืม ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะ ก็จะออกเป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงสดใสค่ะ แล้วก็จะมีวุ้นของ ว่านหางจระเข้นะคะ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจนะคะอ่ะเพื่อนๆสามารถไปทำดื่มกันได้นะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ คลิปนี้พี่แสงขอฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะที่การรับชมค่ะ